โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งที่บริการสวัสดีผมมาเกมที่ชื่อว่า My Time at Sandrock อีกหนึ่งครั้งครับผมวันนี้กลับมาพร้อมกับภารกิจทำยางใช่ไหมคือแบบบอกเลยว่าภารกิจยางแม่งเอาเรื่องมาก ไม่รู้จะเสร็จภายในวันนี้หรือเปล่าเลยเสียดายรับ quest มาแล้วอะ เป็นไปได้ก็อยากเสร็จในวันนี้อะหรือเต็มที่ก็ late สักหนึ่งวันอะไรอะ cutscene นะครับอ๋อเมสัน
Howdy, y'all.
มาทิด้า สวัสดีทุกคนขอบคุณที่มานะ
Thank y'all for coming. Today's ceremony marks a bittersweet occasion.
งานเลี้ยงอำลาในวันนี้กึ่งเศร้ากึ่งสุขนะ
One of the finest darn builders to ever grace this humble town will be leaving all of us.
เม สันอุทิศตน สร้างสรรค์งานเพื่อ เมืองชา ชีมาโดยตลอด ตอนนี้เขาจะจากพวกเราไป ให้ไปกับสุขกับชีวิตเกษตรของเขาแล้วล่ะ
But he's off to a well-earned retirement. A few words, Mason?
เมสัน พูดอะไรทุกคนหน่อยสิ ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> It appears our dear Mason is overwhelmed with emotion.
เห <laughs> มือนดูเหมือนเมสันจะพูดตื่นเต้นจะพูดไม่ออกนะ
Come on, folks, lighten up.
ทุกคนอย่าเศร้าไปเลยมาพวกเรามาดื่มกันเถอะขอให้เมสันกับเมืองชาชีเริ่มต้นใหม่ที่ดีและอนาคตสดใส
A toast, then, to Mason and to new beginnings for the future of Sandrock.
ร่าเริง ร่าเริงมาจากไหน วะทุกทีไม่มีร่าเริง เรียบร้อยทุกคนเยี่ยมมาก
When it comes to solving crimes, howdy. Catch you later.
เฮ้ยคูเปอร์ว่ะ
My stars.
เซียงซีดูพ่อลูกกำลังแซงบนเวที
Seeing your father up there picking in his...
สิเท่ สุดไปเลยว่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มนะ
Now, LCD.
Oh, I... Ma,
มีอันไม่ได้ เป็นผู้ใหญ่เท่าฉันสักนิดแม่ไม่รู้สินะ
ain't no more mature than me. That
เบาะรองนั่งแหลมที่ทำให้เหล่าคูโมวันนั้นเป็นความผิดของเขาต่างหากล่ะ
What?
อะไรนะ
Because I lost that bet to you.
ฉันแพ้เดิมพันคุณต่างหากล่ะ สนุกกันใหญ่เลยวะ
So many commit. Howdy.
สนุกอะไรกันไม่รู้เตาะเตาะอย่างเดียวไม่สนเตาะ
Take it easy.
เตาะรัวๆไม่สน เฮ้ยเพลงเอาจริงเอาจังว่ะลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ชอบปะเนี่ยอะลองให้ดู
Bye.
ชอบทุกคนว่ะ
Somehow this doesn't feel
งานเรื่อง เวลาไม่สนุกเหรอการส่งดนตรีคูโกะดีขนาดนี้สนุกกันหน่อยสิแล้วดังคนมาแกชีวิตพรุ่งนี้ก็ได้ ก็จริงอดีตคืออดีตโอ้ยคนเฝ้าสุสานว่ะคุณปู่มอสไม่เคยเจอเลยอะ สวัสดีคุณปู่มอสครับ มีหลายคนเลยที่เราคุยไม่รู้จักนะผมปาร์คดันบีใครวะเนี่ย การเพาะปลูกอันนี้คนเพาะปลูกเจสันไรอัน เฮ้ยเพลงมันดีจริงนะเนี่ยลิขสิทธิ์กินแน่วหรือเปล่าวะเนี่ย มีอันเดินมาคนเดียวอย่างเงี้ย ไปไหนเนี่ยเราอะ ไหนแวะตรงนี้ละ ตรงนี้จะมี ตรวจสอบอะ ตรงไหนวะ อ๋อนี่เหรอ ติดซะแอบเชียว มับ วันเต็ดโลแกน ไว้ก่อนไว้ก่อนจังหวะนี้ต้องยุ่งเรื่องยางก่อน ถ้ายางไม่เสร็จวันนี้เราเสีย quest ไปนะผมต้องให้เสร็จนะครับยางอะ เสร็จยางยางไม่เสร็จอะไรวะเนี่ยตัวดิ มุกควายไปหน่อย เรียบร้อยเสร็จแน่นอนอีก2 นาทีเจอกัน เศษไม้เดี๋ยวทองแดงดีกว่าเศษไม้ดีกว่า ไปเฮ้ยทองแดงไม่ผิด <laughs> พูดจะทำเศษไม้กดเศษทองแดงอะไรวะเนี่ยงง ทำอะไรเพิ่มดีครับ อิฐหินไหมอ๋อไม่ได้อิฐหินหมดอีก มีตัว10อันแล้วทองแดงทำเพิ่มแล้วกันอีก10อัน เติมออโต้ไป อันนี้ขาดเลยตลับลูกปืน เรียบร้อยครับผมเครื่องบด ได้เครื่องบดมาสีฟ้าสีเขียวซะด้วย ไปไกลๆนิดนึงนะผม ทำท่อทองแดงทำสกรูได้กระสุนปืนพกและแหวนยางด้วย เติมน้ำมันให้เต็มนะครับผม แล้วก็ทำสกรูทองแดง ทำหมดเลยจัดไป จัดระเบียบหมับก็ให้ เหลือเปลือกยางนะผมรอทำเสร็จ2นาทีระหว่างนี้ทำอะไรดี ระหว่างนี้ไม้เราพอไหมไม้พออะไรพอเอ้ยเดี๋ยว อยากอัปเกรดว่ะทุกคนผมอยากอัปเกรดโต๊ะทำงานอะ โต๊ะทำงานนะอัปเกรดได้ไหม โต๊ะทำงานอัปเกรดใช้บล็อกหินอ่อนลวดทองแดงอะไหล่เก่าแท่งไม้เนื้อแข็งและเครื่องมืออัปเกรดเครื่องจักรนะผม โอเคงั้นเราทำบล็อกหินอ่อนกัน บล็อกหินอ่อนใช้แล้วไง บล็อกหินอ่อนเอ๊ะบล็อกหินอ่อนทำไม่ได้นะครับต้องไปหาของต้องไปเรียนรู้ข้อมูลก่อน ถ้าอย่างนั้นเราเก็บหินอ่อนก่อนไหมหินอ่อนจำได้ที่หนึ่งว่ามีที่เก็บหนมนี่เลยเสาเนี่ย มันได้หินอ่อนนะครับเป็นที่ที่ประหลาดมาก ใช่ไหมนี่บล็อกหินอ่อนจริงด้วย กองเศษไม้ เท่าไหร่วะ298 296ทีละ2คุยขยะก็ดีนะผมว่ามันใช้ทรัพยากรน้อยมากเลยกับการคุยขยะ นานๆคุยทีก็ดีเหมือนกันไม่เลวไม่เลว จริงๆเมื่อวานใช้ stamina ไม่คุ้มเลยนะเพราะว่าเราเสีย stamina ไปกับ เราลืมกินอาหารเนี่ยว่าง่ายๆ งั้นครั้งนี้เราจะทำให้ stamina เราไม่เสียดายนะผมเราจะ stamina ให้เต็มพิกัด นอนดึกแค่ไหนก็ลุยบอกเลย ลุยไม่หวั่นอยู่แล้ว ใครอ่ะอ๋อฟางชิเมียว
Have needs? Query.
มีเท่าไหร่หรือเสี่ยวชา ไม่ยอมพูดเองอะครับพูดต้องพูดผ่านนกอะ ผู้ชายเลยเคร่งขรึมเกิน ขรึมขนาดนี้สาวๆหลงตายเลย เสร็จยังอะ ของเราเสร็จยังอะ เฮ้ยเสร็จแล้วนี่ไง ไป สั่งทำแผ่นไม้ทิ้งไว้ไหมมีออเดอร์10อันด้วย ทำไปเลย เติม auto ให้ด้วยเอา ไปครับ หลี่เหมิงปาร์คลันปี ขั้นแรกไปส่งออเดอร์126 เมตร เดินถือขวานในเมืองนี่ก็น่ากลัวเหมือนนะ มาครับส่งงาน RVO ผมมาส่งงานครับ
How's it going?
ออเดอร์ครับ ขอบคุณมาก ได้มา300กับชื่อเสียง
Hey there.
ห้องทำงานเพิ่มขึ้นนะผมมหาศาลเลย
My sister and I be seeing ya.
อันนี้คืออะไรอ่ะเขาขายอะไรอ่ะเอ้ยตัวทีไม่ได้จะอะไรจะดูว่าขายอะไร อู้ขายของเยอะมากอ่ะ เชือกถัก กล่องเก็บของโคมไฟติดผนังเก้าอี้เรียบง่าย เขาขายเฟอร์นิเจอร์ ไม่ค่อยได้มาดูร้านขายของร้านอื่นเลยวันๆแม่งทำแต่งาน วุ่นวายสุดๆเสื้อผ้าครับดูเสื้อผ้าหน่อย วีวีตัดเย็บ รองเท้าความอดทนพลังเวทป้องกันพลังเวท สามารถกันฝุ่นละอองทรายได้กับทั้งหมดแว่นตากันลมนะผม ของดีเต็มไปหมดเลยว่ะ แต่ไว้ก่อนผมแค่แวะมาดูเฉยๆผมไม่ได้ไปซื้ออะไร แล้วก็แวะบลูมูนเลยครับ หาอะไรกินซะหน่อย เมนูนี้คืออะไรข้าวผัดซีอิ๊ว10 บาทเลยเหรอแพงอยู่แต่กินครับ ไงก็ต้องกิน เพิ่ม stamina ทั้ง2 ครั้งต่อวันใครๆก็ต้องทำใครๆก็ต้องมากินปะวะ ได้ stamina เกือบเต็มหลอด คุ้มอยู่ ผมมาอุดหนุนคุณทุกวันแหละคุณโอเว่น
My pa chose the
จริง ไม่อุดหนุนร้านคุณอุดหนุนร้านใครวะ ไม่มีร้านขายดอกไม้เหรออยากให้ดอกไม้เป็นกิจจะบ้างอ่ะ ร้านดอกไม้บ้านอามิล่า ห้างสรรพสินค้าจุดขายน้ำกองฐานชาวบ้าน สถานีรถไฟโวอูด ประกาศจับรีไซเคิลกองชิ้นส่วน ฟาร์มปศุสัตว์พิพิธภัณฑ์ ไม่น่ามีร้านดอกไม้แถวนี้เนาะ ไป ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ภารกิจที่เหลือของเราก็คือ ไม่มีนะครับ รับ quest ใหม่ เพื่อทำให้ กิจการของเรารุ่งเรืองยิ่งขึ้น
Look at that stage!
ดู สิพวกทำงานใหญ่อีกแล้วมันจะชี้ขาดประชาสัมพันธ์
Yet another fine example of Sandrock Commerce Guild craftsmanship.
การค้าฉันไม่ได้จริงๆ ขี้โม้อะเราอะ18 33ทองแดงได้เลยครับ เน้น quest ที่แบบ quest ยาวๆ ทองแดง9อันเหรอเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะครับแบบว่าค่อนไปทาง easy เลยทีเดียว ถ้างั้นเดี๋ยวนี้เรามีของอยู่แล้วนะครับมารับ quest เพิ่มไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราจะเอาของไปส่งเอ้ยไม่ใช่เอาป้ายประกาศไปแปะตามที่ต่างๆกันเพื่อให้เคลียร์ quest จุดอื่นๆไปด้วยนะผม ไม่ยากไม่ยากแค่เคลียร์ quest เอง อะไรอะ The Bread ถ้ำเหรอ ปฏิสัมพันธ์ครับแปะ นี่ถ้ำอะไรอะ ยังไม่เปิดแฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้คือเหมือนจะเป็นกิลวะ ใช่ไหม ไม่น่ามีอะไรขายป่ะวะ จุดขายน้ำเดี๋ยวก่อนเอาขยะก่อนเฮ้ยกล่องมาแอบซ่อนอยู่นี่ คิดว่าหลบสายตาของฉันพ้นกันเหรอ ท่องเที่ยวรอบโลกว่ะหนังสืออะไรวะ หีบอะไรโคตรแข็งเลย แผ่นไม้เนื้อแข็งเออว่ะสมควรหรอกแข็งโป๊กเลย ขายปุ๋ยขายน้ำไม่เอาอ่ะ อยากเดินเหยียบน้ำสักทีนึงเลยอยากรู้โดนด่าป่ะ ทุกวันนี้ก็คือแทบจะเป็นศัตรูอยู่แล้วเนี่ย จะเรียกว่าแทบจะเป็นไปแล้วด้วย ทำไรอะเราอะ มีอัน ทำไรอะ
Hello. So many commissions.
ออเดอร์มีเยอะมากเลยแต่เวลามีน้อยไพ่อสูรต่อกรคืออะไรวะ มี4รอบในเกมผู้เล่นแต่ละคนมีไพ่1ใบใครชนะรอบนี้1คะแนนช้างเต้นหมาป่าและแมวหมาป่าเต้นแมวแมวเต้นเมาส์หมาป่าเต้นช้างอะไรวะน่ะ รอบที่1การไปได้เป็นตัวแปรสำคัญ เอาแมวแล้วกันส่งแมวไปต่อสู้ ไงล่ะ เขาเสียการ์ดหนูไปแล้วนะผมเสียการ์ดหนูไปแล้วฉะนั้นแล้วการ์ดอื่นจะต้องเป็นการ์ดที่ มีโอกาสที่เขาจะออก ไม่หมูป่า ก็นี้งั้นเราเอาเป็น หนูแล้วกัน เฮ้ยชนกันได้ด้วยเหรอวะแปลว่าไม่เสียการ์ดนะดิ ฉันต้องเลือกการ์ดให้ดีๆซะแล้วไปเลย ต่อกรด้วยกระทิงเอาแพ้เฉย double กระทิง เรียบร้อยไปดิชนะครับความรู้สึกของมีอันบวก5เลย เล่นเกมการ์ดสวยคนสุขจริงเลยคราวหน้าประชันฝีมือใหม่นะ
See ya.
yes สำเร็จ การตอบแบบเปิดเผย กระจกเสร็จแล้วครับ แท่งทองแดงมัน อ่ะทำอิฐเอ้า ไปเลยทำเพิ่มรัวๆ จะว่าไปแล้วนะ เหมือนว่า เงินในตัวเรามีอยู่ 2,400 จริงๆแล้วมันก็เพียงพอกับการซื้อของใหม่เพิ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาซื้อไอหินอ่อนกันครับ จริงๆแล้วบูปินพวกนี้มันของเริ่มต้นมันควรให้เราเลยนะเว้ย ดันให้มาซื้อ เฮ้ยโอ้โหของใหม่เพียบเลยอะดอกไม้ไฟเต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย ถังไม้เตารีดผมเครื่องเป่าลมมานั่ง ซื้อมานั่งก่อนต้องใช้ อิฐหินอ่อนใช้ บล็อกหินอ่อนใช้ อันไหนถูกซื้อหมดเลยแล้วกันนะครับ ถูกต่ำกว่า100อ่ะต่ำกว่า100คือถูกซื้อเลย รัดเหล็กท่อไอ้พวกนี้แพงแล้วไม่ซื้อ ดินปืนซื้อได้ซื้อ ดอกไม้ไฟไม่ซื้อนะครับพวกนี้ไม่จำเป็น แตรทองแดงใบพัดพวกนี้รอมี quest ค่อยมาซื้อ เปลือง โอเค เสียไปเท่าไหร่วะเสียเกือบพันเหมือนกัน ได้อยู่ไม่เป็นไร เสียนิดเสียหน่อยนะครับอย่าคิดมาก เราต้องไม่เหนียมดิวะ เสร็จแล้วเหรอ เก็บของกันก่อนแล้วกันนะครับท่านแรกเลยเก็บของกันก่อน ใส่เศษไม้เต็มพิกัด ใส่เศษทองแดงเต็มพิกัด เศษหินไว้ก่อน อันนี้สกรูรับมาเลย อัปเกรดโต๊ะเราขาดลวดทองแดงขาดบล็อกหินอ่อนแท่งไม้เนื้อแข็ง แท่งไม้เนื้อแข็ง5อันจัดไปเลยครับ แล้วก็ อิฐหินอ่อน10อันติดคิวเหรอยกเลิกคิวครับ แล้วก็ตามด้วยสกรู เครื่องสกรูน่าต้องเปลี่ยนไปเป็น ลวดทองแดงครับ เปลี่ยนของเรียบร้อยพร้อมอัปเกรดเป็นไง เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะ อันนี้โปสเตอร์ทองยาไม่เก็บประทัดไปแล้วกัน จริงๆแล้วอยากทำกล่องใหม่เหมือนกันนะเพราะว่ากล่องเก่าคือแบบแออัดมาก มา stamina ที่เหลือแน่นอนครับว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปติดโปสเตอร์แล้วก็ลงเหมืองกันนะครับผมเหมือนเดิมลงเหมืองก็คือลงเรื่อยๆหาของได้อะไรก็ได้นะผมได้อะไรก็เอาหมดทุกอย่าง ติดครับ โอเค จนทหารโจรทรายเมืองชาชีโรแกนเขาก่อความทำเข็นมามากมายเลยประพฤติตัวเร็วซามถ้าหากเจอเขาโปรดแจ้งกองทหารรักษาการทันที ครับ ดูอยู่แล้วครับผมคนติดครับ ตอบเพิงหูอ๋อต้องไปแจ้งด้วยเหรอว่าเสร็จแล้ว ไว้ก่อนนะถ้ารีบนะ ใจโดดลงมากเลยแต่โดดลงให้แล้วเจ็บอ่ะ ป่ะลง มาลงไม่บ่อยมันเสียดายของเนอะจริงๆแล้วมันควรต้องไอ้นี่เว้ยต้องเก็บ artifact แล้วเอาไปส่งด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไร ของชั้น7 8 9 7 8เหมือนเดิมมันน่าจะต่างเปลี่ยนทุก2 3ชั้นมั้งใช่ใช่ใช่โอเคมาลงนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเจ็บเฮ้ย ทางไหนวะไม่ทางนี้เลยนะ ตรงล่างสุด โอเค วันนี้เราจะมาไม่เน้นของอะไรเยอะนะผมเราจะเน้น artifact ด้วยนะครับ ได้อะไรเก่าวะ อันนี้ก็ทางไปต่อใช่ไหม เอ๊ะไม่มีอะไรเลยวะ อ๋อทางไปต่อคณะที่เราบอกว่าเดินมาแล้วเราเหมือนแบบเจอทางกว้างๆ ขุดลงครับ เอ้ยระเบิดนี่ว่า ตูม ใครก็ชอบระเบิดอะ ของดีทั้งนั้น ตรงนี้มีของครับข้างล่าง ขุดตรงๆครับขุดตรงคุ้มสุด อ้าว ตายแล้ว หงุดหงิดว่ะ 1,800ได้โอ้โห จัดไปอีก5ช่อง ชิ้นส่วนไข่เพชรพลอย โนชิ้นที่3ทางไปต่อมาทางไหนกันแน่เนี่ย เฮ้ยทางไปต่อหายว่ะพูดจริงเลย หรือไม่ก็เรามองไม่เห็นเองอะครับมันน่าจะเป็นทางที่ซ่อนอยู่อะสักจุดหนึ่ง หลายกาดนักนะ เอาทางต่อไปไปซ่อนไว้ไหน มันซ่อนไว้จุดแรกป่าวะหรือไม่ก็ซ่อนไว้หลังเนี่ย น่าสงสัย โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ผมว่าจริงผมว่ามันเล่นอย่างนี้แหละชัวร์เลย ใช่ป่ะผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าใช่ปะโอ้โหแม่งเอาจริงว่ะ โคตรร้ายอ่ะ แหมสมเป็น dungeon เชียว ทางออกอยู่ข้างล่างครับ เก็บของข้างหน่อยแล้วกัน ก่อนไปชั้นต่อไป ยังไงครั้งนี้ก็ไม่ได้มาเพื่อปั่นข้ามชั้นอยู่แล้ว มาเพื่อหาของ เอา โอเค ไปครับ มุ่งหน้าสู่ชั้นต่อไป ถือว่าโหดนะ ผมว่ามันโหดมากเลย dungeon อ่ะเฮ้ยคือตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าแบบทางข้างล่างตันๆไม่เห็นมีอะไรเลย แหมพอมุดพอกดบินเล่นๆเท่านั้นอ่ะรู้เลยทางไปต่อ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอางี้เลยเหรอ ไม่รู้ว่าคนอื่นเจอเหมือนกันหรือเปล่านะ ถ้าเจอเหมือนกันทุกคนแม่งยากจัดอ่ะ ตรงนี้มีอะไรเหรอ ไม่มีเลยนี่ ให้ขุดงี้เลยเหรอ ได้ดิครับ ไป เห็นทางไปต่อวะ ทางนี้ปะ เอ้ยระเบิด โอ้โห ไม่รู้ตัว เฮ้ยมันมีทางไปต่อสองทางด้วยนะ เฮ้ยจริงดิ โอ้โคตรแสบ ได้ดิ ลงล่างได้ดิ ไม่ติดอยู่แล้ว มาดิ เฮ้ย map ซ้ำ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 เว้ย ขี้โกง เอ๊ะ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  โอเค เอาติดหัววะ เอาแล้วของมาอยู่หัว หาทางไปต่อบวกกับการขุดแบบตรงๆด้วยนะผม เป็นการผสมผสานที่ลงตัว เรียบร้อย stamina หมด stamina หมดเราไม่เติมนะครับ ผมไม่ได้มีของเอาไว้เติมเลยนะครับผม เรียกได้ว่ามาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งฮะ แล้วก็ออกครับ โอเคไป พลังงานหมดแล้ว กินข้าวแล้ว ทำ quest เสร็จหมดแล้ว ออเดอร์พรุ่งนี้ก็เสร็จหมดแล้ว เหลือทำมานั่ง แค่นั้นเอง ใช่ไหม น่าจะเคลียร์แล้ว โอ้เที่ยงคืน oh my god ลาก่อนขอบตา ลาก่อนดวงตาความใต้ตากลับมาอีกแล้ว ไปครับเดินกลับบ้านกัน เที่ยงคืนแล้วจริงยังไม่นอนก็ได้นะไม่ติดนะเว้ย เราสามารถที่จะแบบทำอะไรต่อได้ยันตี 2อ่ะ รับ อัพ skill นิดนึงดิ skill ใส่ไหนดี นี่ไหม เมื่อขุดแร่มีโอกาส 10% คืนพลังกายนะผม โอกาสรับอัญมณีเพิ่มขึ้นโอกาสรับรีบสิวโอกาสรับแผ่นซีดีเพิ่มขึ้นนี่เลยมาสายนี้เลย ไปทางสายหินเต็มที่เลย ชอบลงเหมืองก็ต้องขุดหินบ่อยๆเข้าใจไหม อะไรอ่ะ พลังงานหมดหรอ ไม่เคยให้พวกนายพลังงานหมดเลย แผ่นไม้ ทำแผ่นไม้เต็มที่ครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ของลอยเข้าตัวเลยใช้คำนี้ได้เลย ของบางอย่างมันเป็นของใหม่นะครับมันเลยทำให้เราของในตัวเลยเยอะขึ้นเดี๋ยวเราค่อยๆนะผม โอเคกดสั่งคราฟไปเลยนะครับมานอนกันดีกว่าทุกคน โอเคแล้วก็ถ้าเกิดนอนถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยที่รับชมติดตามในครั้งหน้าสำหรับผมนายเปรตเกมมีชื่อว่าไม่ดาเมทพอเทียนะผมแล้วก็จะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ฝากด้วยงานเพื่อหน้าผมแหวกหน้าบ๊ายบายครับไป ขอบตากลับมาอีกแล้วเมื่อวานนอนดึกไปหน่อยง่วง <laughs> เจอกันครับผมบ๊ายบายครับคอมเมนต์กันเยอะๆนะ เจอกันครับ